สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเพจนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Eyes เหมือนเดิมนะ จะเล่นเป็นผีกระสือ เป็นคฤหาสน์นะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้ว จะเล่นเป็นฝันร้ายไปเลยนะครับ มาดูกันว่าผมจะผ่านไหมนะ ไป มาไวมาก เร็ว มาไวไปไวนะ มาโคตรไวเลย โอเค จะดูกันว่ามัน โอเค อุ้ย เกือบ หาต่อไป จะดูกันว่ามันอยู่ตรงไหน โอเค เรารีบวิ่งไปเลย จะได้ไม่เสียเวลา โอเค รีบวิ่งแล้วก็รีบเข้าห้อง ถ้าด่านไหนที่แบบด่านเก่งๆผมนะก็เป็นด่านคฤหาสน์เนี่ยเก่งสุดละ ด่านอื่นผมยังงงๆอยู่ แบบยังหาแบบไม่ค่อยเจออะไรแบบเนี้ย ถ้ายากสุดก็ด่าน เขาเรียกอะไรวะ ด่านโรงเรียนอะ ยากสุด หาของโคตรยากเลย อาจจะเป็นเพราะผมเล่นไม่บ่อย ก็เลยแบบ จะไม่ค่อยผ่าน โอเค ได้เรื่อยมา เดี๋ยวดูนะมันอยู่ไหน โอเคมันกำลังจะขึ้นมาเราต้องรีบไปละ รีบวิ่งไปเลยอายไม่ต้องเอาก็ได้ เดี๋ยวไม่ทันไง โอเค อุ้ยเจออายปะ ขอเก็บสักหน่อย มันสำคัญมากไง สำคัญก็ต้องเก็บไว้ แต่ด่านนี้มีความยากอย่างหนึ่งคือด้านล่างอ่ะห้องใต้ดินอ่ะยากสุด เพราะว่าตรงที่เกะตรงเอ้ยไม่ใช่ตรงที่ ตรงที่แอบอ่ะมันมีน้อย ที่แอบมันมีอยู่2ที่เอง ก็ต้องแบบจับจังหวะดีๆอ่ะ ขอให้ไปห้องใต้ดินใต้ดินใต้ดินจะได้ไม่ต้องรีบลง ห้องใต้ดิน โอ้โหโชคดีจริงๆวาร์ปมาห้องนี้ โอ้โหต้องไปลุ้นอีกแล้ว มา เดี๋ยวไปแอบตรงนู้นก่อนแล้วกัน พูดมาแล้ว เนี่ยแกล้งมันแกล้ง เดี๋ยวแอบก่อนแป๊บ เดี๋ยวดูอายก่อนมันอยู่นะแน่อยู่ห้องใต้ดินเดี๋ยวลองขึ้นไป เก็บได้18แล้ว ใกล้จะผ่านแล้ว โอเคมาต่อกันเลยมา แน่ ยังอยู่ห้องใต้ดินเหมือนเดิมเลย รอทำหน้าที่รออย่างเดียวตอนนี้ เป็นคนที่รอ รอบนี้น่าจะขึ้นด้านบนละ ขึ้นด้านบนยังแน่ขึ้นละโอเควิ่งไปเลย ปุ๊บเปลืองก็ไม่เป็นไร รอดไปก่อนเนี่ยดีที่สุด รีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ เกมอาจจะกระตุกเลยนะ มือถือมันเริ่มจะไม่ไหวแล้ว ไปไปไป20ละ ไม่ที่แอบแล้ว2ที่ ไปรีบไปหา26แล้วจะผ่านแล้ว วิ่งก็จะมาแล้วแต่ตรงนี้ไม่มี7แล้ว โอเค แอบก่อน ตื่นเต้นตื่นเต้น โอเคไปละ เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน เฮ้ยมันลงว่ะ <laughs> กลับก่อนกลับก่อน ไม่น่าไหว ใจเย็นต้องใจเย็นนะ เล่นฟันไลน์ต้องใจเย็น อย่าใจร้อน เก็บไว้เก็บไว้ เก็บอายไว้ ไม่ใช้ โอเค วิ่งว่ะ วิ่งว่ะต้องวิ่งว่ะ ถ้าไม่วิ่งไม่ทันแน่ โอเค ยังทันอยู่29แล้วขาดอีกหนึ่ง แต่เราไม่มีที่วิ่งเร็วแล้วใช้ไปแล้ว เราก็ต้องรอ เดี๋ยวไปเก็บให้มันครบก่อน ไม่ดูอายด้วย ชิบหายแล้ว ชิบหาย โอ้เกือบรอดแล้วว่ะ ไม่น่ารอดว่ะ โอ้ไม่รอดจริงด้วย โอ้ยอีกนิดเดียวเองเก็บครบแล้วอ่ะ ผมน่าจะใจเย็นกว่านี้แบบใจเย็นใจเย็นรออายรออายมาเอ้ยไม่ใช่รอวิ่งเร็วมา <laughs> พูดผิดอีกแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะเกือบผ่านแล้วโอ้ยอีกนิดเดียวเองเดี๋ยวเราก็จะได้มาครึ่งหนึ่งนะได้15นะ อีกนิดเดียวเองจะผ่านแล้ว เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เหมือนเดิมนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย โอเคบ๊ายบาย